ธิษฐานไปเนาะ
นั่งลงก่อนวางไว้กราบลงสามครั้ง
แล้วก็เอาใส่พานไว้จากเลี้ยวขวาขึ้นไปศาลาเอ่อขวามือเนาะ
สำเร็จปีนี้โยมมาลงมา
ขอจะเชิญจ้าโยมสุภาพบุรุษสุภาพสตรีผู้กราบพระเสร็จสับแล้วก็
รอบๆสบายเลย เอายกพานธูปกราบลงแล้วก็ยกพานธูปขึ้นตั้งสัจจะบารมีขอเลย
เชิญ สร้างทานบารมีตรงนี้ก่อนจะขึ้นเขานะจ๊ะ ก็มีซื้อที่ดินทำบุญกระเบื้องถวายข้าวสารเนาะจ้ะ
ขอเลย ขอได้อย่างเดียวโยมขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาท
นะสร้างทานบารมีก่อนไปขอบารมีเบื้องบนนะนะ
เราก็เอาคำที่เราขอตรงนี้
จ้ะขอจะเชิญ
ไปอธิษฐานให้เหมือนกัน
อนุเอาธูปเทียนดอกไม้ไปกราบที่ไหนนะนี่เขากราบโคนต้นโพเนาะอ๋อจะเอาขึ้นเขา
อย่างเดียวกันอย่าลืมและอย่าละเอียดซับซ้อน
อาจารย์ด้านนี้ขอเชิญจ้า
แค่นี้สำเร็จแน่นอน
คนจะงามงามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน
แล้วเราบอกแล้วระวังโยมเลย
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อ่าแค่นั้นเองแล้วก็ไปเอาทองหุ้มปิด
คนจะ รวยรวยสิ้นทานที่บ้านโตเนาะจ้ะ
ปิดหน้าผากเสือหนึ่งแผ่นปิดปากตัวเสือหนึ่งแผ่น
หากเราได้ทุกอย่างดังที่คิด
แล้วก็เข้าไปที่หลวงปู่ด้านใน
ชั่วชีวิตจะเอาของกองที่ไหน
หลวงปู่นำเอามายกพานธูปมา ทำบุญในตู้ลงทำบุญในตู้ตามกำลังศรัทธาห้าบาทสิบบาทลูกเอ๋ย
จะได้บ้างเสียบ้างช่างอะไร เรื่องของใครครองมันเท่านั้นเองเนาะแต่ยินดีจะนั่งทำบุญทุกตะวัน
เอาเอามานั่งถักเขียวนี่ลูก นะแดดนะแดดมานี่
ทุกอำเภอเนาะ
ขอครัวจะน้อยมารับสาริกา
นะขอเชิญกับการกราบพระบูชาพระสกรเข้าสู่สถานราวัดจาก
นั่งลงกราบก่อนนั่งลงแล้วกราบก่อนลุกวางไว้แล้วกราบก่อน
จุดที่หนึ่งกราบที่โคนต้นพระมหาศรีวงศ์โพเนาะจากจุดที่หนึ่ง
กราบก่อนสามครั้งลูก เออ เออเอา
ธูปเทียนทองเดินทางมาไกล
โยมจะน้อยจ้ะ
อนุแวะทำบุญก่อนแล้วสามท่านสามคนนี่เนาะจ้ะก่อนจะขึ้นเขาขอจะเชิญทางด้านนี้จ้ะ
กราบลงสามครั้งแล้วก็ยกพานธูปขึ้น วางไว้ก่อนกราบลงสามครั้งเออเข้าหาพระก็ต้องกราบก่อนไปเนาะ
ไปทางซ้ายมือนะพ่อนะ ไปทางซ้ายมือ
เอายกมายกมากราบลงสามครั้งก่อน
นะครับแม่ไปซ้ายมือแม่ แม่ไปซ้ายมือ
แล้วก็ยกพานธูปขึ้นตั้งสัจจะบารม
แม่ตรงนั้นซ้ายทางซ้ายจ้ะ ไปแล้วตัวลูกี
ขอได้อย่างเดียวขอได้อย่างเดียว
เออนะครับไปทางนี้ก่อนนะครับข้อทีละชุดละชุด ชุดที่จะไปขออีกชุดหนึ่ง
เออยกมาก็ไม่กราบเนาะ
ชุดที่จะมาถึงใหม่ๆก็ไปปิดทอง
เอายังไงก็เอา
อีกชุดหนึ่งนะครับเราก็จะไม่ไป
เอาเข้าหาพระนั่นแหละโยมเราก็ต้องกราบก่อนไม่ใช่
อยู่รวมกันนะครับ เป็นแต่ละชุดเราก็สบายอกสบายใจตอนเราปฏิบัติ
พระ แล้วก็ยกพานธูปขึ้นแล้วก็ตั้งสัจจะบารมีแค่นั้นเองขอได้อย่างเดียว
นะครับซ้ายมือเลยนะครับ เรา ไปข้างใน นะครับ
โยมขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทเราก็เอาคำที่เราขอตรงนี้
ที่ตรงแรก ที่เราจะไป
ไปอธิษฐานที่รอยพระพุทธบาทอย่างเดียวกันให้เหมือนกัน นะ จำไว้ให้ดีคำที่เราขอนั่น ไปอธิษฐานให้เหมือนกันที่รอยพระพุทธบาทแค่นั้นเองโยมก็สำเร็จแล้ว
คุณโยมพาครอบครัว